5075E ครับ ขนาด 75 แรงม้า ต้อนรับโปรโมชั่นใหม่ครับ รับจองเพิ่มอีก 1 คันครับ ขอบพระคุณเสี่ยใหญ่จากทางเมืองเลยนะฮะ คันนี้ก็รอประกอบครับ จัดองค์ทรงเครื่องนะฮะ รอที่จะส่งมอบน่าจะอีกเร็วๆนี้นะฮะ จะไปส่งมอบจอห์นเดียร์ขนาด 75 แรงครับ ราคาจากปกติเกือบ1.3 ล้านนะรุ่นนี้นะฮะ ตอนนี้เหลือ 1,068,000 บาทครับ เรียกได้ว่าเอาราคาแบบเอาได้แล้วครับ ราคาหายไป 200,000 กว่า เหมือนเขาผ่อนค่างวดให้ปีหนึ่งนะฮะ มาดูว่า 75 แรงนี่เขาให้อะไร เขาปรับปรุงอะไรในตัวใหม่ฮะ เมื่อก่อน 75 แรงเพื่อนๆคนที่ใช้งานอาจจะบอกว่าทำไมรอบมันอืดๆฮะ ตอนนี้เปลี่ยนภาพใหม่แล้วครับ 75 คือที่สุดแล้ว ปรับปรุงในเรื่องของเทอร์โบครับ แรงบิดนี่เพิ่มเข้ามา จัดอินเตอร์ลูกบักเอฟนะฮะ แล้วก็เรื่องของตัวปั๊มนี่เมื่อก่อนเขาจะเป็นปั๊มไฟฟ้ากลับมาใช้ของปั๊มบอสนะนี่ปั๊มบอสแบบกลไกครับ เวลาจะดับเขาเพิ่มตัว solenoid ใช้แทนตัวดึงดับนี่นะฮะ รอบจะมาเร็วครับ มาเร็วไม่พอแรงบิดคือแบบแรงบิดกระโดดเข้าไปเลยฮะ กระโดดเพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนของรุ่น 75 แรงนะฮะ ก็เรียกได้ว่าออปชันมาเต็มราคานี่หายฮวบเลยฮะ ถือว่าเป็น เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีของสำหรับโอกาสดีสำหรับลูกค้านะครับ ก็ฝากอีกหนึ่งรุ่นนะ คันนี้ก็เดี๋ยวรอประกอบแล้วก็เดี๋ยวจะไปส่งมอบกันครับเร็วๆนี้ครับ ขอบพระคุณมากครับผม